ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจัดเลขเสริมเสน่ห์ให้ค่ะ เราก็จะมีแนะนำสี่คู่เลขกันนะคะวันนี้นะคะ อ่านจากเบอร์โทรศัพท์เนาะนะคะ จะเริ่มกันที่ สองสาม ก่อนนะคะสำหรับหมายเลข สองสาม เนี่ยนะคะ จะเป็นเลขนะเมตตามหาเสน่ห์ แต่ว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับคู่ชู้คู่กิ๊กนะคะ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใช้ถูกจุดเสริมเสน่ห์เรื่องงานก็จะอยู่ในตำแหน่งที่ หนึ่ง กับ สอง ของหมายเลขโทรศัพท์นะคะ สามตัวหน้าเราไม่นับนะคะ เป็นเลขท้ายค่ะ ต่อมาหมายเลข สองสี่ นะคะ หมายเลข สองสี่ เนี่ยนะคะ โดดเด่นมาก โดดเด่นในเรื่องของเป็นคู่ เอ่อ คู่มิตรใหญ่นะคะ ดาวจันทร์และดาวพุธนะคะ จะเสริมเสน่ห์ในเรื่องการพูดการจานะคะ พูดจาปิดการขายได้ดีนะคะ เวลาพูดจานั้นมีเสน่ห์น่าหลงไหลนะคะ แล้วก็ดูพูดแล้วสามารถทำให้คนหลงง่ายๆ หลงกลง่ายๆเลยนะคะ สำหรับ สองสี่ นะคะ จุดที่อยู่ได้ในเบอร์โทรศัพท์ก็คือตำแหน่งที่ หนึ่ง กับ สอง แล้วก็สุดท้ายเนี่ยตำแหน่งที่ หก กับ เจ็ด ยิ่งถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ หก กับ เจ็ด นะบอกเลยว่าพูดกับใครนะคะ เหมือนกับมีมนต์คาถานะเมตตาดีมากๆ ใครฟังใครก็หลงค่ะ ต่อมานะคะ คู่เลขที่สามนะคะ คือหมายเลข สองห้า จริงๆ สองห้า ไม่แนะนำนะคะ คนที่ใช้ได้เนี่ยจะต้องเป็นเพศชายเท่านั้นนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานด้านงานกลางคืน งานที่จะต้องมีลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ งานที่จะต้องให้ผู้หญิงมา support นะคะ เพราะเป็นเลขนารีอุปถัมภ์นะคะ สำหรับหมายเลข สองห้า เนี่ย จุดที่จะอยู่ได้ก็คือเอ่อในตำแหน่งของผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงนะคะ ก็คือตำแหน่งที่ ห้า กับ หก ส่วนใครที่เป็นผู้ชายแต่ว่าอยากได้ผู้หญิงเลี้ยงนะ ก็ต้องมี สองห้า ในตำแหน่งที่ สี่ กับ ห้า เช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ หมายเลข สองหก ค่ะ สองหก เนี่ยบอกเลยว่าเหมาะกับคนที่ทำงานด้านงานบริการนะคะ ของกินหรือว่าของสวยงามนะคะ ใครที่ใช้หมายเลข สองหก เนี่ยนะคะ จะมีความที่น่ารัก น่าเอ็นดู ตัวหอม แต่งตัวเก่ง luxury ดูแบรนด์ ดูแบบดูแพง ดูแบบเซ็กซี่สดใสเอาใจเก่งมากนะคะ สำหรับ สองหก เนี่ยนะคะ ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ หนึ่ง กับ สอง เนี่ย จะหมายความว่า เอ่อตัวเขาเนี่ยจะมีได้รับการ support จากผู้ใหญ่เป็นเพศหญิง หรือว่าจะดึงดูดคนที่ดูดี ดูเก่ง ดูแพงเข้ามาในชีวิต แล้วก็ได้รับการ support เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ก็สามารถอยู่ได้ในตำแหน่งที่ สี่ กับ ห้า นะคะ ตำแหน่งนี้แฟนรักแฟนหลง เวลาเราทำอะไร แฟนก็ดูเอ็นดูไปหมดเลย ทำอะไรก็แบบดูน่ารัก แฟนหลงแฟนรักไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี่คู่เลขที่ เสริมนะเมตตามหาเสน่ห์ที่อยากจะทำให้ คุณที่ถามมามีความรักได้ดีขึ้นนะคะ คนโสดลองเอาไปใช้ดูนะคะอ่ะลองทายกันดูนะคะสำหรับเลข สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก เลขไหนดีที่สุดนะคะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์แม่หมอกุลปาลีฝากกดติดตามกดหัวใจแล้วก็แชร์ไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ